แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตจากกรมการขนส่ง เปิดจองคิวต่อใบขับขี่ผ่านช่องทางออนไลน์ได้แล้วนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ เริ่มแล้วนะคะ กรมการขนส่งทางบกเปิดให้ประชาชน จองคิวต่อใบขับขี่ออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน DLT Smart Queue พร้อมแนะให้เข้าอบรมผ่านระบบ e-learning ทาง www.dlt-elearning.com แทนการเข้าอบรมในสำนักงานได้นะคะ ส่วนลิงก์เดี๋ยวแอดจะใส่ไว้ใต้คลิปด้านล่างนะคะ หลังจากที่ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นะคะ ได้ประกาศคลายล็อกและเริ่มมีผลตั้งแต่ 1 กันยายนที่ผ่านมาทำให้มีหลายกิจการกิจกรรม สามารถกลับมาดำเนินการได้ เช่นเดียวกับทางกรมการขนส่งทางบก ที่ได้ประกาศให้ประชาชนสามารถจองคิวต่อใบขับขี่ออนไลน์ได้ โดยต้องจองก่อนล่วงหน้าผ่านแอป DLT Smart Queue โดยกรมการขนส่งทางบกได้ผ่อนคลายให้สำนักงานขนส่งทุกแห่ง เปิดให้บริการด้านใบอนุญาตขับรถ และผู้ประจำรถกระบวนงานที่ไม่มีการอบรมในสำนักงาน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป แต่ทั้งนี้จะต้องจองคิวล่วงหน้าเพื่อเข้ารับบริการผ่านแอปพลิเคชัน DLT Smart Queue ซึ่งการคุมเข้มมาตรการงดการอบรมที่สำนักงานขนส่งสำหรับการขอรับและต่ออายุใบอนุญาตขับรถ ตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ และใบอนุญาตเป็นผู้ประจำรถ ตามกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบกทุกชนิดนั้น เพื่อลดโอกาสเสี่ยงในการแพร่กระจายของเชื้อนะคะ แต่สำหรับสำนักงานขนส่งในจังหวัดใดที่ต้องปฏิบัติตามการประกาศจังหวัด หรือประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสามารถกำหนดมาตรการเฉพาะแห่งได้ตามความเหมาะสม และอย่างไรก็ตามผู้ที่ต้องการต่ออายุใบอนุญาตขับรถ และใบอนุญาตเป็นผู้ประจำรถ สามารถเข้าอบรมผ่านระบบ e-learning ได้ www.dlt-elearning.com แทนการเข้าอบรมในสำนักงานได้นะคะสำหรับผู้ที่มีคิวตั้งแต่วันที่ 2 กันยายนเป็นต้นไป สามารถมาดำเนินการได้ตามวันและเวลาที่จองคิวไว้ ส่วนผู้ที่เคยจองคิวไว้แล้วในระหว่างปิดสำนักงาน ตั้งแต่ 16 เมษายนที่ผ่านมา ให้สำนักงานขนส่งดำเนินการเปิดระบบจองคิว ให้กับผู้ที่จองคิวไว้เดิม โดยเมื่อเข้าสู่ระบบการจองคิวจะปรากฏคำว่าได้สิทธิ์จองใหม่ ซึ่งจะได้สิทธิ์ตามลำดับต่อไป ในส่วนของมาตรการเยียวยาสำหรับผู้ที่ใบอนุญาตขับรถและใบอนุญาตเป็นผู้ประจำรถสิ้นอายุเกิน 1 ปีหรือ 3 ปี ระหว่างวันที่ 10 เมษายน 64 ถึง 31 ธันวาคม 64 ประกอบด้วย 1 ใบอนุญาตขับรถตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์สิ้นอายุเกิน 1 ปีแต่ไม่เกิน 3 ปี ได้รับการยกเว้นการทดสอบข้อเขียน 2 ใบอนุญาตขับรถตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์สิ้นอายุเกิน 3 ปี ได้รับการยกเว้นการทดสอบขับรถ กรณีเป็นใบอนุญาตขับรถชนิดส่วนบุคคลชั่วคราว สิ้นอายุเกินกว่า 3 ปี ให้ผ่านการอบรมตามหลักสูตรในวิชาที่กรมการขนส่งทางบกกำหนดไว้ จากเดิมอบรมไม่น้อยกว่า 5 ชั่วโมง ได้รับสิทธิเยียวยาเป็น อบรมในหลักสูตรใช้เวลาไม่น้อยกว่า 2 ชั่วโมง โดยอบรมผ่านระบบ e-learning ได้ 3 ใบอนุญาตเป็นผู้ประจำรถตามกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบกสิ้นอายุเกิน 3 ปี ได้รับการยกเว้นการทดสอบขับรถเท่านั้น ในส่วนของเอกสารคำขอรับหรือต่ออายุใบอนุญาตขับรถ ในส่วนเอกสารประกอบคำขอรับหรือต่ออายุใบอนุญาตขับรถหรือผู้ประจำรถเช่นใบรับรองแพทย์ หนังสือรับรองการผ่านการอบรมและทดสอบคำขอที่ยังดำเนินการไม่แล้วเสร็จภายใน 90 วัน ผลผ่านการอบรมจากระบบ e-learning ที่สิ้นอายุอนุโลมให้ใช้ประกอบการดำเนินการด้านใบอนุญาตขับรถได้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 64 และสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ผ่อนผันการบังคับใช้กฎระเบียบข้อบังคับคำสั่งกับผู้ได้รับอนุญาตขับรถและใบอนุญาตเป็นผู้ประจำรถที่สิ้นอายุแล้วยังสามารถใช้แสดงตนได้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 64 สำหรับการให้บริการด้านทะเบียนและภาษีรถณสำนักงานขนส่งเปิดให้บริการตามปกติโดยการดำเนินการทางทะเบียนที่กฎหมายกำหนดระยะเวลาในการดำเนินการไว้ตรงกับช่วงเวลางดให้บริการเช่นโอนรถแจ้งย้ายรถการเปลี่ยนแปลงสาระสำคัญหรือแจ้งเลิกใช้รถเป็นต้นทั้งนี้กรมขนส่งทางบกได้ขยายระยะเวลาให้สามารถดำเนินการได้จนถึง 31 ธันวาคม 64 โดยเจ้าของรถไม่ต้องชำระค่าปรับนะคะ ในส่วนของการตรวจสภาพรถให้ยกเว้นการตรวจสภาพรถที่ใช้รับจ้างบรรทุกคนโดยสารไม่เกิน 7 คนรถแท็กซี่ ที่ถึงกำหนดตรวจสภาพเพื่อเสีย ที่ถึงกำหนดตรวจสภาพเพื่อเสียภาษีประจำปีหรือครบกำหนดระยะเวลาตรวจสภาพตามรอบ 3 เดือนหรือ 4 เดือนหรือ 6 เดือน แล้วแต่กรณีตั้งแต่ 1 กันยายน 64 จนถึง 31 ธันวาคม 64 แต่ไม่รวมถึงกรณีการตรวจสภาพเพื่อขยายอายุการใช้งาน จาก 9 ปีเป็น 12 ปี ซึ่งต้องนำรถเข้าตรวจสภาพตามปกตินะคะ ทั้งนี้ยังคงงดการออกหน่วยเคลื่อนที่ด้านทะเบียนและภาษีรถและด้านใบอนุญาตขับรถณหน่วยบริการเคลื่อนที่รับชำระภาษีรถประจำปีที่ห้างสรรพสินค้าหรือแหล่งชุมชน หรือศูนย์บริการร่วม ส่วนในเขตจังหวัดอื่นสามารถให้บริการได้ตามปกติทุกช่องทาง โดยให้ถือปฏิบัติตามประกาศจังหวัดหรือประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะคะ อัปเดตล่าสุดกรมการขนส่งเปิดจองคิวต่อใบขับขี่ผ่านช่องทางออนไลน์ได้แล้ววันนี้นะคะ